สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูบิวเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะคะ ซึ่งคลิปแรกของเราก็เรียนเรื่อง บทนำของฟิสิกส์ไปนะคะ บทนี้คลิปที่2นี้ก็จะเรียนเรื่อง เกี่ยวกับอะไร เราไปชมกันเลย สำหรับคลิปที่2ของเรานะคะ ก็จะเรียนเรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ การเขียนตัวเลขให้อยู่ในรูป 10 ยกกำลัง นะคะ การเขียนตัวเลขให้อยู่ในรูป 10 ยกกำลังเขียนได้อย่างไร ก็จะ เขียนในรูป a คูณ 10 ยกกำลัง n นะคะ โดยที่ a จะมากกว่าหรือเท่ากับ 1 หรือน้อยกว่า 10 ก็คือ 1 ถึง 9 นั่นเอง a เท่ากับ 1 ถึง 9 นะคะ และ n เป็นจำนวนเต็ม เมื่อตัวเลขมีค่ามากมากหรือน้อยมากๆนะคะ ก็จะเป็น 10 ยกกำลัง ขออภัยค่ะ 10 ยกกำลัง n นะคะ ถ้ามีค่ามากๆ เลขก็จะเป็น เลขยกกำลังก็จะเป็น บวกนะคะ ถ้ามีค่าน้อยมากๆ ก็จะเป็น 10 ยกกำลังลบ n นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง กันนะคะ ดูตัวอย่าง ข้อ 1 1 ล้าน 1 ล้านเราจะเขียนให้อยู่ในรูป a คูณ 10 ยกกำลัง n ได้ยังไง ก็จะเขียนได้ว่า เรามีตัวเลขโดดๆใช่ไหมคะ a คือเลขจำนวน ที่มีค่า 1 จนถึง 9 เนาะ a เท่ากับ 1 ถึง 9 เราก็ จะเขียนได้ว่า 1.0 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่คะ เลื่อนจุดมา 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวก็จะเป็น 10 ยกกำลัง 8 นะคะ ต่อไปมวลของโลกซึ่งมีค่ามาก แล้วเราก็จะมาเขียนให้อยู่ในรูป a คูณ 10 ยกกำลัง n นะคะ ก็เขียนได้ว่า 5.972 คูณ 10 ยกกำลัง เราเลื่อนมากี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชุด ชุดละ 3 ตัว 8 3 24 นะคะ 24 เราก็เขียนด้วยว่า 10 ยกกำลัง 24 โอเคไหมคะ ต่อไป อย่าลืมกิโลกรัม ต่อไปข้อ 3 ค่ะ เส้นผมมีค่าน้อยมากๆ เราสามารถวัดได้ใช่ไหมคะ เราวัดได้ เท่านี้ใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนให้อยู่ในรูป A คือ 1 ถึง 9 นะคะ ก็จะเป็น 5.42 คูณ 10 ยกกำลัง เลื่อนมากี่ตัวลูก 1 2 3 4 5 6 6 ตัว 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 นะคะ 6 ก็จะเป็น ถ้ามีค่าน้อยมากๆ ก็จะติดลบนะคะ ต่อไป มาดูแบบฝึกหัด ดูตัวอย่างไปแล้วก็ดู ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัด ลองทำนะคะ ใคร ที่ ดูคลิปนี้นะคะ สามารถหยุดแล้วก็ลองทำดูก่อนได้นะคะ ทีนี้ในที่นี้ครูจะมาเฉลยให้เลยนะคะ ข้อ 1 100 100 ก็จะเป็น 1.0 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่คะ เลื่อนมากี่ตัว 2 ใช่ไหมคะ 2 ก็จะเป็นยกกำลัง 2 10 ยกกำลัง 2 มีเลข 0 2 ตัว โอเคนะคะ ถ้าคูณเข้ามาเหมือนเดิม ถ้า 1.0 คูณ 10 ยกกำลัง 2 ก็คือเลข 0 2 ตัว 1 คูณ 100 ก็ได้เท่ากับ 100 เห็นไหมคะว่า ทั้ง 4 ตัวนี้ ทั้ง 4 ตัวนี้ ก็จะมีค่า เท่ากันใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อ 2 ก็จะเป็น 1.520 คูณ 10 ยกกำลัง เราเลื่อนมากี่ตัวคะลูก 1 2 3 เลื่อนมา 3 ตัวก็ 10 ยกกำลัง 3 ทีนี้เรามาคูณลองดู 1.520 คูณ 10 ยกกำลัง 3 คือเท่าไหร่ลูก คือ 1,000 ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณ 1,000 เข้าไปก็จะได้เท่ากับ 1,520 เหมือนเดิมใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปข้อ 3 ก็จะได้ 5.72 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่คะ 10 ยกกำลังเท่าไหร่ลูก เรามานับ 1 2 3 4 5 6 10 ยกกำลัง 6 นะคะ ต่อไปข้อ 4 ข้อ 4 ก็จะได้เป็น 6 คูณ 10 ยกกำลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นะคะ ก็จะเป็น 10 ยกกำลัง 9 ถ้าเราเป็น 2.1 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่คะ ดูเราเลื่อนจุด 1 2 3 เลื่อนจุดมาก็จะเป็นลบ 3 นะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 6 ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ ทำให้ชิน เดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่ามันน้อยมันมากยังไง มันเลื่อนไปฝั่งไหนจะเป็นลบ เลื่อนไปฝั่งไหนจะเป็นบวกนะคะ ทีนี้ได้ 7.5 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่คะ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ถูกไหมคะ ไม่ถูกใช่ไหมคะ เป็น 10 ยกกำลังลบ 6 เนาะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีค่าน้อยมากๆ ก็จะเป็น 10 ยกกำลังลบ 6 ต่อไปข้อ 7 ข้อ 7 ก็จะได้เป็น 8.93 คูณ 10 ยกกำลัง นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ก็จะเป็นลบ 7 ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 8 ก็จะเป็น 8.21 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่คะ เลื่อนมากี่ตัวลูก เลื่อนมาแค่ 1 ตัวก็จะเป็น เลื่อนมา 1 ตำแหน่งก็จะเป็นลบ 1 เนาะ ข้อ 9 ข้อ 9 ก็จะเลื่อนมากี่ตัวลูก 2 ตัวก็จะเป็น 3.956 คูณ 10 ยกกำลัง ลบ2ต่อไปข้อนี้ข้อ10เห็นไหมคะว่าเลขยกกำลังคูณกัน ถ้าฐานเหมือนกัน เอาเลข ยกกำลังมา บวกกันก็จะได้เท่ากับ10ยกกำลัง3บวก5 10ยกกำลัง3บวก5ได้เท่าไหร่ลูก ได้10ยกกำลัง8นะคะ ต่อไป ข้อ11ฐานเหมือนกันอีกแล้วเลขยกกำลังมาบวกกันเหมือนเดิมนะคะ10ยกกำลัง4ลบด้วย บวกด้วย4เท่ากับ10ยกกำลัง8ต่อไปข้อ12ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมา บวกกัน ใส่วงเล็บให้จะได้ดูไม่งงนะคะดูเป็นระเบียบ ลบบวกกับลบก็จะได้เป็น10ยกกำลังลบ14ง่ายมากเลยใช่ไหมคะแล้วข้อ13ล่ะ ข้อ13จะทำยังไง ถ้าเราเอา เลขทศนิยมตั้งหารด้วย12มันจะยากไปใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนจุดให้มัน เป็นเลขยกกำลังก่อนลูก เลื่อนมากี่จุดคะกี่ตำแหน่ง1 2ก็จะเป็น10ยกกำลัง10ยกกำลังลบ2ส่วนด้วยหารด้วยหารก็คือส่วนนะคะ หารด้วย12ทีนี้12 1เป็น12 12 12เป็น144เนาะนี่ได้คำตอบหรือยังลูก ได้แล้ว ได้แล้วเราก็เอา12คูณ10ยกกำลัง ลบ2ทีนี้ เขาบอกว่า A ต้อง มากกว่าหรือเท่ากับ1หรือน้อยกว่า10ใช่ไหมคะ ในข้อนี้ A มากกว่า10เนาะเราก็จะเขียนให้อยู่ในรูป 1.2 คูณ10ยกกำลัง ลบ1ใช่ไหมคะ ง่ายไหมลูก ง่ายเนาะ ต่อไป ข้อนี้ เหมือนเดิม เหมือนข้อที่แล้วเลยค่ะ ข้อที่ 13 ก็จะเป็น200 2,400 ขออภัยค่ะ 2,400 ส่วนด้วย ถ้าเป็นหารด้วยทศนิยมก็จะยากใช่ไหมคะ เราก็เขียนให้อยู่ในรูป a ยกกำลัง a คูณ10ยกกำลัง n เนาะ ก็จะเป็น6คูณ10ยกกำลังเท่าไหร่ลูก เลื่อนมากี่จุด 1 2 3 เลื่อนมา 3 ตำแหน่งก็จะเป็นลบ 3 ทีนี้ 6 1 เป็น 6 6 เท่าไหร่ได้ 2,400 คะ 6 4 24 เติม 0 เข้าไป 2 ตัวเนาะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ 400 คูณด้วย 10 ยกกำลัง จากที่อยู่หารอยู่เลขยกกำลังใช่ไหมคะ 10 ยกกำลังลบ 3มันเป็นส่วน ถ้าเรายกขึ้นมาเป็นเศษก็จะเป็นบวก 3 นะคะ เครื่องหมายก็จะเปลี่ยนเนาะ ต่อไป a ต้องอยู่ระหว่าง 1 ถึง 10 นะคะ เอ้ย 1 ถึง 9 นะคะ a เป็น 1 ถึง 9 ดังนั้นตรงนี้เป็น 400 เราต้องเปลี่ยนให้เป็น 4.0 คูณ 10 เลื่อนมากี่ตำแหน่งลูก 1 2 เลื่อนมาข้างหน้า 2 ตำแหน่งก็จะเป็น 10 ยกกำลัง 5โอเคเนาะ ต่อไปข้อ 15 ข้อ 15 จะเห็นว่า 3.4 คูณ 10 ยกกำลัง 6 บวกด้วย 4.8 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ทีนี้ ใส่วงเล็บให้หน่อย ก็จะเป็น 2 ก้อนแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราเห็นว่า 10 ยกกำลัง 6 เหมือนกัน เราดึงตัวร่วมมาด้วยได้ไหมลูก ดึงได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะเป็น 3.4 บวกด้วย 4.8 ทั้งหมดคูณด้วย 10 ยกกำลัง 6 ทีนี้ได้เท่าไหร่คะ ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมคะ บวกกันได้ 12จะได้เป็น ขออภัยค่ะ จะได้เป็น 8.2 คูณ 10 ยกกำลัง 6คำตอบอยู่ตรงนี้ ต่อไป ทีนี้ ข้อ 16 ข้อสุดท้ายของเรา จะเห็นว่าเลขยกกำลัง ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะ เปลี่ยน 3.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ให้เป็น 10 ยกกำลังลบ 3 เท่ากับตัวนี้นะคะ คุณครูจะทำยังไงเอ่ย ก็จะเป็นเลื่อนจุดมา 2 ตำแหน่งก็จะเป็น 0.031 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ตัวนี้ก็จะหายไปก็จะเป็นตัวนี้แทนนะคะ ทีนี้เลขยกกำลังเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็ดึงตัวร่วมได้แล้วอ่ะ 2.9 ลบด้วย 0.031 คูณ วงเล็บปิด คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 3นะทีนี้ได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้ประมาณ 2.859 คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 3ตอบ คำตอบก็อยู่ในห่วง ใน เงื่อนไขแล้วใช่ไหมคะ นี่ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ จบลงไปแล้วสำหรับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็น คำอุปสรรคและการ เปลี่ยนหน่วยนะคะ ยังไงอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้นักเรียน ตั้งใจ ฝึกฝน นะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ สู้ๆนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ